สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกคนก็มาพบกับเอมมี่อีกเช่นเคยนะคะ ที่เพจเล่าสู่กันฟังนะคะ วันนี้เอมมี่ก็เช่นเคยนะคะ มีเรื่องราวดีๆนะคะ มีสิ่งดีๆมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกคนในเพจเล่าสู่กันฟังอีกเหมือนเช่นเคยนะคะ สำหรับวันนี้วันจันทร์นะคะ วันแรกของการทำงานของสัปดาห์นี้ของใครหลายๆคนนั่นเองนะคะ เอมมี่ก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ในหัวข้อที่ว่าเกลียดอะไรได้อย่างนั้นจริงเหรอนะคะ เพื่อนๆนะคะ หลายๆคนในที่นี้นะคะ อาจจะเคยได้ยินนะคะ ประโยคที่ว่าเกลียดอะไรมักจะได้อย่างนั้น ถูกต้องใช่ไหมคะ หรือว่าบางคนอาจจะไม่เคยได้ยินก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่นะคะ ถ้าคนไหนที่เคยได้ยินประโยคหรือคำพูดประมาณว่านะคะ เกลียดอะไรได้อย่างนั้นนะคะ เรามาฟังด้วยกันดีกว่านะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างกับคำพูดคำพูดนี้หรือว่าประโยคประโยคนี้นั่นเองนะคะ เพื่อนๆเชื่อไหมคะว่าเกลียดอะไรได้อย่างนั้น หรือเพื่อนๆได้ประสบพบเจอประสบการณ์ตรงด้วยตัวเอง ว่าเราเกลียดอะไรเรามักจะพบเจอสิ่งสิ่งนั้น หรือเจอคนคนนั้นอยู่บ่อยๆนั่นเองใช่ไหมใช่ไหมคะเพื่อนๆ ซึ่งตรงนี้นะคะ ก็นะคะต่อคำถามที่ว่าเกลียดอะไรได้อย่างนั้นจริงหรือไม่นะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ เชื่อว่ามันเป็นความจริง มันก็คือเป็นความจริงและถูกต้องในโลกภายในของเพื่อนๆนั่นเอง และมันก็จะสะท้อนออกมาเป็นผลลัพธ์ชีวิตของเพื่อนๆนั่นเอง ซึ่งเป็นไปตามกฎของแรงดึงดูด กฎจักรวาล กฎธรรมชาติ ซึ่งเป็นกฎสัจธรรมของโลกใบนี้นั่นเองนะคะ ถ้าเพื่อนๆเชื่อว่าประโยคประโยคนี้เป็นจริง มันก็คือเป็นจริงและถูกต้องสำหรับเพื่อนๆนั่นเอง แต่ถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อมันก็คือไม่เป็นจริงนั่นเองนะคะ เพื่อนๆก็ง่ายๆเลยนะคะ อะไรที่เราเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นจริง มันก็ถูกต้องและเป็นจริงสำหรับโลกภายในของเรา แล้วมันก็เป็นผลลัพธ์ในชีวิตของเราในที่สุดนั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะง่ายๆเลยนะคะสำหรับประโยคที่ว่าเกลียดอะไรได้อย่างนั้นทำไมจึงเป็นเช่นนั้นทำไมคนส่วนใหญ่จึงมักจะรู้สึกว่าเราเกลียดอะไรเราไม่ชอบอะไรหรือเราไม่ชอบใคร เรามักจะเจอคนแบบนั้นคนประเภทนั้นหรือเจอสิ่งสิ่งนั้นอยู่บ่อยๆหรืออยู่เรื่อยๆนะคะ บางคนอาจจะเข้าใจว่าเป็นเรื่องของโชคชะตาฟ้าลิขิตให้ต้องมาเจอแบบนั้นแบบนี้ที่เราไม่ชอบที่เราไม่ต้องต้องการที่เราเกลียดนั่นเองนะคะ แต่อันนี้นะคะเป็นไปตามกฎของแรงดึงดูดนะคะ เนื่องจากว่ากฎของแรงดึงดูดเป็นกฎที่ว่าด้วยเรื่องของพลังงานนั่นเองนะคะเพื่อนๆ ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้เป็นเรื่องของพลังงานทั้งหมดเลยนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเรานะคะ สัตว์เลี้ยงต่างๆของเราผู้คนสิ่งของต้นไม้ อะไรต่างๆในชีวิตของเราคือพลังงานทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งเป็นไปตามกฎของแรงดึงดูดที่ว่าเอาไว้ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เป็นพลังงานทั้งหมดเลยนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความคิดความเชื่อของเรานะคะ ก็เป็นพลังงาน คำพูดของเราก็เป็นพลังงานนะคะ ความรู้สึกและอารมณ์ภายในตัวเราก็เป็นพลังงาน รวมไปถึงตัวของเราด้วยตัวของญาติพี่น้องพ่อแม่ของเราคนรักของเราเพื่อนของเราเพื่อนร่วมงานของเรากัลยาณมิตรทั้งหลายทุกคนนะคะ สัตว์เลี้ยงอะไรต่างๆ ดินฟ้าอากาศทุกอย่างหมดเลยนะคะ รวมทั้งหมดเป็นพลังงานนั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ เมื่อนะคะเพื่อนๆส่งพลังงานเกี่ยวกับอะไรออกไปนะคะ เพื่อนๆก็จะได้รับสิ่งสิ่งนั้นหรือสิ่งสิ่งนั้นจะถูกดึงดูดเข้ามาหาเพื่อนๆนั่นเองนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เหมือนกันหรือพลังงานระดับเดียวกันก็ย่อมดึงดูดเข้ามาหากันนั่นเอง ดังนั้น เมื่อเพื่อนๆเกลียดอะไรเกลียดเมื่อเพื่อนๆเกลียดอะไรหรือไม่ชอบอะไรเพื่อนๆมักจะโฟกัสหรือให้พลังงานกับสิ่งสิ่งนั้นเป็นพิเศษถูกต้องไหมคะ อย่างเช่นนะคะ สมมติว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ อาจจะบอกว่าฉันเกลียดผู้ชายเจ้าชู้หรือฉันไม่ชอบผู้ชายเจ้าชู้อะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าเธอคนนั้นบอกว่าเธอเกลียดผู้ชายเจ้าชู้หรือหรือเธอบอกว่าเธอไม่ชอบผู้ชายเจ้าชู้สิ่งที่เธอโฟกัสคืออะไรคะเพื่อนๆคือผู้ชายเจ้าชู้ถูกต้องไหมคะ เมื่อเธอโฟกัสเธอให้ค่าให้พลังงานกับผู้ชายเจ้าชู้ ดังนั้นจึงไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมในชีวิตของเธอจึงดึงดูดเอาแต่ผู้ชายประเภทเจ้าชู้เข้ามาสู่ชีวิตของเธอนั่นเอง นั่นจึงเป็นสาเหตุของที่มาของคำกล่าวที่ว่าเกลียดอะไรมักได้อย่างนั้นนั่นเองนะคะเพื่อนๆ เพราะเราเกลียดอะไรเราไม่ชอบอะไรเราก็จะไปโฟกัสไปให้ค่าให้พลังงานกับสิ่งสิ่งนั้นไม่ว่าเราจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามเมื่อเราส่งขึ้นพลังงานของความเกลียดของความไม่ชอบของการโฟกัสไปที่สิ่งสิ่งนั้นก็ย่อมแน่นอนว่าสิ่งสิ่งนั้นจะถูกดึงดูดเข้ามาสู่ชีวิตของเราได้มากนั่นเองนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นไปตามกฎของแรงดึงดูดที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ไม่มีเรื่องบังเอิญทุกสิ่งทุกอย่างเป็นพลังงาน เมื่อพลังงานระดับเดียวกันก็ย่อมจะถูกดึงดูดเข้ามาหากันนั่นเองนะคะ เมื่อเราส่งพลังงานของความเกลียดความชัง ความไม่ชอบเราโฟกัสไปที่สิ่งสิ่งนั้นเราส่งพลังคลื่นพลังงานไปที่สิ่งสิ่งนั้น สิ่งสิ่งนั้นก็ถูกดึงดูดเข้ามาในชีวิตของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งซึ่งอันนี้นะคะ ก็เห็นได้ง่ายๆมากเลยดังตัวอย่างในชีวิตประจำวันอย่างเช่นที่เมย์ยกตัวอย่างมานั่นเองค่ะเพื่อนๆเกลียดอะไรเพื่อนๆก็มักจะโฟกัสไปที่สิ่งนั้นแล้วจึงเป็นไปได้อย่างมากเลยนะคะที่เพื่อนๆจะดึงดูดสิ่งสิ่งนั้นเข้ามาดังนั้นพึงระวังนะคะเพื่อนๆจงอย่าไปเกลียดอะไรเลยนะคะเพราะว่าเราให้ค่าให้พลังงานกับสิ่งที่เราเกลียดและในทางกลับกันข่าวดีก็คือนะคะเมื่อเราโฟกัสให้ค่าให้พลังงานกับสิ่งที่เราเกลียดได้ ดังนั้นเช่นเดียวกันนะคะ ข่าวดีก็คือสิ่งที่เรารัก สิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เราให้ความสนใจให้ค่าให้พลังงาน ก็ย่อมจะถูกดึงดูดเข้ามาสู่ชีวิตของเราได้ด้วยเช่นเดียวกันตามกฎของแรงดึงดูดนั่นเอง ดังนั้นให้เพื่อนๆนะคะ โฟกัสหรือให้ค่าให้พลังงานไปในสิ่งที่เพื่อนๆต้องการ สิ่งที่เพื่อนๆชอบ หรือปรารถนาในชีวิตนั่นเองนะคะ อย่างเช่น ถ้าเพื่อนๆต้องการความรักนะคะ เพื่อนๆก็ต้องโฟกัสไปที่ความรัก ต้องการความสุขก็โฟกัสให้ค่าให้พลังงานไปที่ความสุข ต้องการความโชคดีก็โฟกัสให้ค่าให้พลังงานไปที่ความโชคดี ต้องการความมั่งคั่งร่ำรวยก็ให้โฟกัสหรือให้ค่าให้พลังงานไปที่ความมั่งคั่งร่ำรวย ถ้าต้องการความสำเร็จก็โฟกัสไปที่เรื่องของความสำเร็จ คนสำเร็จ สิ่งอะไรต่างๆที่ทำให้เราประสบความสำเร็จได้นั่นเอง ถ้าต้องการมีสุขภาพที่ดีก็โฟกัสให้ค่าพลังงานไปที่สุขภาพที่ดี การกินอาหารที่ดี การออกกำลังกาย การนอนหลับ พักผ่อนให้เพียงพอ การดื่มน้ำให้เพียงพอ การมีอารมณ์ดี มีสุขภาพที่ดี มีความสุขสนุกสนานในทุกกิจกรรมของชีวิตนั่นเองนะคะ เพื่อนๆ ก็ตรงนี้เราสามารถเอามาปรับประยุกต์ใช้ได้จากหัวข้อไลฟ์นี้ได้เลยนะคะ ที่ว่าเกลียดอะไรได้อย่างนั้นในทางตรงกันข้ามเรารักเราชอบเราปรารถนาต้องการอะไร เราโฟกัสและให้ค่าพลังงานกับมัน สิ่งสิ่งนั้นก็ย่อมถูกดึงดูดเข้ามาสู่ชีวิตของเราได้มากขึ้นมากขึ้น โดยเฉพาะความสุขความสำเร็จ ความโชคดีความมั่งคั่งร่ำรวยในทุกๆด้านของเรานั่นเองนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นข้อดีของประโยคประโยคนี้ที่เราสามารถเอามาปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้ง่ายๆเลยนะคะเพื่อนๆ แต่นะคะเพื่อนๆก็จงระวังกับหัวข้อนี้นะคะ เพราะว่าเพื่อนๆโฟกัส ความเกลียดความกลัวความกังวลไปที่สิ่งใดมากๆ สิ่งสิ่งนั้นนะคะจะเข้ามาในชีวิตของเพื่อนๆได้นั่นเอง อันนี้เป็นข้อควรระวังเราควรจะทำอย่างไรนะคะ ถ้าเราเกลียดอะไรแล้วเราจะได้อย่างนั้น เรากลัวอะไรเราจะได้อย่างนั้น เรากังวลอะไรเราจะได้อย่างนั้น สิ่งที่เราควรแก้ไขคืออะไรนะคะ ครูอีฟจักรวาลแห่งความสุข ซึ่งเป็นคนสำเร็จนะคะ ที่มีผลลัพธ์ชีวิตเป็นความร่ำรวยและความสุขความมั่งคั่งในทุกๆด้านของชีวิตนั่นเอง ครูอีฟจักรวาลแห่งความสุขนะคะได้มีการนะคะแบ่งปันเอาไว้ในไลฟ์ไลฟ์หนึ่งนะคะว่าให้เรานะคะโฟกัสไปที่สิ่งอื่นหรือย้ายคลื่นพลังงานของเราไปที่สิ่งอื่นนะคะ ย้ายโฟกัสไปที่สิ่งอื่น ถ้าเรามีความกลัวขึ้นมา เราเกิดความกลัวอะไรขึ้นมา เกิดความกังวลอะไรขึ้นมา เกิดความเกลียดอะไรขึ้นมาให้ย้ายโฟกัสไปที่สิ่งอื่นที่มันดีกว่าที่มันส่งเสริมชีวิตให้ดีขึ้นในทันทีนั่นเอง อันนี้เป็นเคล็ดลับของครูอีฟจักรวาลแห่งความสุขที่ได้นำเอามาแบ่งปันในไลฟ์ไลฟ์หนึ่งเอมีก็เลยเอามาสรุปคร่าวๆเอามาบอกต่อเล่าต่อที่เพจเล่าสู่กันฟังนะคะ เนื่องจากเห็นว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้มากๆเลยนั่นเองนะคะเพื่อนๆ ถ้าหากเรากลัวอะไรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลัวความผิดหวัง กลัว เรื่องของความทุกข์กลัวไม่มีเงินกลัวไม่มีเงินใช้หนี้กลัวเงินไม่พอใช้กลัวลูกหลานจะไม่เชื่อฟังกลัวลูกหลานจะเรียนไม่จบกลัวลูกหลานจะเอาตัวรอดไม่ได้กลัวลูกหลานจะเจ็บป่วยไม่สบายกลัวจะมีหนี้สินเพิ่มกลัวจะมีภาระทางด้านการเงินการงานอะไรเข้ามากลัวจะมีความทุกข์ยากอุปสรรคปัญหาเข้ามาถ้าเพื่อนๆกลัวอะไรต่างๆเหล่านี้แม้กระทั่งกลัวผีกลัวสัตว์ร้ายกลัวงูกลัวแมงสาบกลัวอะไรก็ตามนะคะเพื่อนๆเราสามารถที่จะย้ายโฟกัสเราได้ในทันทีนะคะย้ายไปสนใจที่สิ่งอื่นที่ดีกว่าที่มันส่งเสริมชีวิตเราให้ดีขึ้นส่งเสริมจิตใต้สำนึกของเราให้มีพลังได้มากขึ้นนะคะอย่างเช่นเราไปโฟกัสที่เรื่องของความสุขความสนุกสนานความโชคดีความสำเร็จความมั่งคั่งร่ำรวยสุขภาพที่ดีความรักความสัมพันธ์ที่ดีที่ยอดเยี่ยมนั่นเองนะคะเพราะยิ่งเรากลัวว่าเราจะไม่มีใครรักเราก็ยิ่งจะไม่มีใครรักเรากลัวว่าจะมีคนมาดูถูกเราเราก็ยิ่งพบเจอคนที่เข้ามาดูถูกเข้ามาไม่เห็นคุณค่าของเรานั่นเองค่ะเรายิ่งกลัวนะคะเรายิ่งจะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาเรายิ่งกังวลอะไรเรายิ่งจะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาและเราเกลียดอะไรเราก็จะได้สิ่งนั้นเพราะเราไปโฟกัสที่สิ่งนั้นและให้ค่าให้พลังงานกับสิ่งสิ่งนั้นสิ่งสิ่งนั้นก็เลยถูกดึงดูดเข้ามาในโลกภายในของเราได้นั่นเองดังนั้นวิธีที่ง่ายที่สุดก็เป็นไปตามที่ครูอีฟจักรวาลแห่งความสุขได้แบ่งปันเอาไว้ในไลฟ์ไลฟ์นั้นเลยนะคะว่าให้เราย้ายโฟกัสย้ายพลังงานของเราไปที่สิ่งอื่นๆที่เราต้องการที่มันดีกับชีวิตของเราในทันทีเลยนั่นเองนะคะย้ายโฟกัสของเราไปที่สิ่งที่เราต้องการเช่นความสุขความโชคดีความสำเร็จความมั่งคั่งร่ำรวยสุขภาพที่ดีความรักความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมนั่นเองอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆที่เอเมเอามาบอกต่อเล่าต่อเล่าสู่กันฟังให้กับเพื่อนๆทุกคนเพราะเห็นว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะคะใครที่กำลังกลัวหรือกังวลเกี่ยวกับเรื่องอะไรอยู่นะคะใครที่ กังวลเรื่องความรักอยู่อาจจะกลัวสามีนอกใจกลัวแฟนหลายใจกลัวแฟนเจ้าชู้กลัวแฟนนอกใจกลัวสามีไปมีกิ๊กมีชู้มีบ้านเล็กบ้านน้อยอะไรอยู่นะคะคุณรีบย้ายโฟกัสของคุณเปลี่ยนพลังงานไปโฟกัสที่จุดอื่นแทนไปโฟกัสที่ความรักความสัมพันธ์ที่ดีที่ยอดเยี่ยมที่ผ่านผ่านมาหรือแม้กระทั่งความรักและการเห็นคุณค่าในตัวเองอย่างแท้จริงนั่นเองเพราะถ้าเรารักและเห็นคุณค่าของตัวเองอย่างแท้จริงเราก็จะมั่นใจในความรักที่เรามีอยู่ในตัวของเราและความรักที่เรามีต่อคนที่เรารักนั่นเองนะคะไม่ฉะนั้นนะคะเพื่อนๆก็จะดึงดูดเหตุการณ์ตามที่เพื่อนๆกลัวตามที่เพื่อนๆกังวลตามที่เพื่อนๆไม่อยากให้เกิดขึ้นนั่นแหละค่ะเข้ามาในชีวิตของเรานะคะถ้าใครกลัวจะไม่มีเงินใช้กลัวจะมีหนี้สินเพิ่มกลัวเงินไม่พอใช้กลัวจะหาเงินมาไม่ได้นั่นนู่นนี่ก็ให้ย้ายโฟกัสไปที่เรื่องความสำเร็จความร่ำรวยอย่างอื่นแทนนะคะอาจจะเป็นการไปฟังคลิปก็ได้นะคะฟังคลิปของคนสำเร็จคนร่ำรวยที่เขามีความสุขด้วยว่าเขาทำอย่างไรเขาคิดอย่างไรเขาเชื่ออย่างไรแล้วเราก็สร้างพลังขึ้นมาให้กับจิตใต้สำนึกของเราเรื่อยๆย้ายโฟกัสจากความวิตกกังวลแม้กระทั่งว่าเรากลัวจะเกิดปัญหากลัวจะเกิดความทุกข์ความไม่สบายใจต่างๆเราก็ย้ายโฟกัสไปที่ความสุขความโชคดีต่างๆนะคะไปดูคลิปฟังคลิปดีๆหรือฟังเพลงฟังดนตรีคลาสสิกดนตรีดีต่อใจอะไรก็ได้นะคะหรือออกไปเล่นกีฬาออกไป กายบริหารออกกำลังกายเคลื่อนไหวร่างกายเล่นกีฬาที่เราชอบใจเล่นดนตรีหรืออ่านหนังสือที่ดีๆกับสมองของเราก็ได้เช่นกันเรียกได้ว่าเป็นการเปลี่ยนโฟกัสหรือย้ายโฟกัสจากสิ่งที่เรากลัวสิ่งที่เราเกลียดสิ่งที่เราไม่ชอบสิ่งที่เรากังวลอยู่ย้ายไปอยู่ในจุดที่ดีกว่าโฟกัสไปในสิ่งที่มันดีที่มันส่งเสริมกับชีวิตของเราแล้วก็ย้ายไปอยู่ในจุดที่มันส่งเสริมพลังงานที่ดีๆให้กับจิตใต้สำนึกของเรานั่นเองนะคะเพราะว่าคนรวยคนสำเร็จระดับโลกนะคะเขายังได้กล่าวเอาไว้เลยนะคะเอมีก็จำชื่อไม่ได้แล้วนะคะว่าใครกล่าวเอาไว้แต่ว่าเป็นสิ่งที่กล่าวเอาไว้ได้ดีมากๆเลยโดยครูอีฟจักรวาลแห่งความสุขก็ได้เอามาแบ่งปันไว้ในไลฟ์ไลฟ์หนึ่งเช่นเดียวกันนะคะในคอร์สคอร์สฟรี ยี่สิบเอ็ด วันนั่นเองของครูอีฟจักรวาลแห่งความสุขนะคะครูอีฟได้กล่าวเอาไว้ว่า มีคนรวยคนสำเร็จระดับโลกคนหนึ่งนะคะเอมีจำชื่อไม่ได้แล้วนะคะเขากล่าวเอาไว้ว่า what you focus is expand นั่นเองนะคะ what you focus is expand ก็คืออะไรนะคะที่คุณโฟกัสให้พลังงานมันสิ่งนั้นจะขยายใหญ่ขึ้นในโลกภายในของคุณและนะคะสิ่งสิ่งนั้นจะถูกดึงดูดเข้ามาในโลกของเรานั่นเองนะคะเพื่อนๆอันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ what you focus is expand นะคะอะไรที่เราโฟกัสให้ค่าให้พลังงานมันจะขยายใหญ่ขึ้นในโลกภายในของเรานั่นเองและในที่สุดมันก็จะถูกดึงดึงดูดเข้ามาสู่ชีวิตของเรานั่นเองดังนั้นพยายามนะคะโฟกัสนะคะให้ค่าพลังงานกับสิ่งที่ดีๆที่เราต้องการที่มันจะส่งเสริมสนับสนุนชีวิตของเราให้ดีขึ้นดีขึ้นอันนั้นมันจะดีและยอดเยี่ยมงดงามกับชีวิตของเรามากๆเลยนะคะดังนั้นเอมีก็เอามาฝากกับทุกๆคนเอาไว้นะคะก็สรุปไว้ในท้ายไลฟ์นี้ก็แล้วกันนะคะว่าเราเกลียดอะไรเราจะได้อย่างนั้นดังนั้นจงเปลี่ยนโฟกัสจากการเกลียดไปเป็นการโฟกัสที่ความรักความปรารถนาดีมิตรภาพที่ดีจากกัลยาณมิตรจากคนรักของเราความรักที่ดีที่ยอดเยี่ยมจากคนรักของเราจากพ่อแม่ของเรานั่นจะดีกว่านะคะเราเน้นไปที่ความรักความเมตตาความปรารถนาดีมิตรภาพที่ดีๆนะคะความสุขความโชคดีความสำเร็จความมั่งคั่งทุกๆด้านสุขภาพที่ดีความรักความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมอันนั้นมันจะดีมากกว่าที่เราจะไปโฟกัสให้ค่าให้พลังงานกับมันและมันจะขยายใหญ่ขึ้นและจะถูกดึงดูดสิ่งต่างๆที่ดีๆที่เป็นความมั่งคั่งทุกด้านเข้ามาสู่ชีวิตของเราได้มากขึ้นมากขึ้นนั่นเองนะคะดังนั้นเกลียดอะไรก็ได้อย่างนั้นและเรารักอะไรเราก็ได้อย่างนั้นเช่นเดียวกันนะคะเพื่อนๆอันนี้เอาไปปรับประยุกต์ใช้เอาไปลองคิดดูแล้วก็เอาไปปรับประยุกต์ใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์กับชีวิตของเพื่อนๆได้เลยนะคะเพื่อให้เพื่อนๆทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้นดีขึ้นมีความสุขมีความโชคดีเข้ามาในชีวิตมากขึ้นด้วยการเริ่มต้นนะคะเป็นมิตรกับจิตใต้สำนึกของเราให้พลังที่ดีๆให้พลังงานที่บวกที่เป็นพลังงานสูงๆให้กับให้กับจิตใต้สำนึกของเราและจิตใต้สำนึกของเราจะดึงดูดแต่สิ่งดีๆความสุขความโชคดีที่สนับสนุนและส่งเสริมให้ชีวิตของเพื่อนๆดีขึ้นดีขึ้นได้ในทุกๆวันได้ในที่สุดนั่นเองนะคะสำหรับ ไลฟ์ไลฟ์นี้นะคะก็พอสมควรแก่เวลาแล้วนะคะก็คงจะฝากทิ้งท้ายนะคะเอาไว้ด้วยในส่วนของบทเพลงเพราะๆนะคะเพลงดีต่อใจเอามาฝากในวันแรกของสัปดาห์นี้สำหรับวันเริ่มต้นทำงานของใครหลายๆคนก็แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้เมย์ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมไลฟ์สดในเพจเล่าสู่กันฟังนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมไลฟ์ย้อนหลังด้วยนะคะรวมไปถึงขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่กดติดตามเพจเล่าสู่กันฟังไม่ว่าจะใน YouTube หรือ Facebook ก็ตามทุกคนเป็นกำลังใจที่ดีให้เมย์มากๆเลยในการสร้างสรรค์สิ่งดีๆแบ่งปันสิ่งดีๆในเพจเล่าสู่กันฟังนี้ต่อๆไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะถ้าไม่มีผู้ชมก็จะไม่มีผู้นำเสนอหรือผู้เล่าเรื่องราวอย่างเอมเมนั่นเองขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เพจเล่าสู่กันฟังเสมอมานะคะและเอมเมก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนด้วยเช่นกันนะคะเราโฟกัสให้ค่าพลังงานแต่กับสิ่งที่ดีๆมันจะส่งเสริมชีวิตเราให้ดีขึ้นดีขึ้นประสบความสุขและความสำเร็จได้มากยิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเองนะคะเพื่อนๆทุกคนเรานะคะมาเป็นมิตรกับจิตใต้สำนึกของเราให้พลังงานที่ดีที่เป็นบวกกับจิตใต้สำนึกของเราให้มีพละกำลังที่ดีๆออกไปดึงดูดแต่สิ่งดีๆความสุขความโชคดีและความมั่งคั่งทุกๆด้านเข้ามาสู่ชีวิตของเราได้มากขึ้นมากขึ้นกันดีกว่านะคะเพื่อนๆทุกคนแล้วเรานะคะมาเป็นคนพิเศษ สามเปอร์เซ็นต์ ที่ร่ำรวยอย่างมีความสุขด้วยกันทุกๆคนนะคะเพื่อนๆสำหรับวันนี้เอเมไปแล้วนะคะขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขกันทุกๆคนขอให้ใช้ความสุขนำทางชีวิตแล้วคุณจะประสบความสำเร็จในทุกๆด้านที่คุณปรารถนาต้องการอย่างแน่นอนนะคะเพื่อนๆเราไปรับชมดนตรีหรือว่าเพลงเพราะๆดีต่อใจด้วยกันส่งท้ายก็แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆขณะจิตนะคะสวัสดีทุกคนแล้วพบกันในไลฟ์ครั้งหน้านะคะไปรับฟังเพลงดีต่อใจเพลงเพราะๆด้วยกันเลยนะคะเพื่อนๆทุกคนสวัสดีค่ะ
Ooh, yeah. เธอ เธอก็รู้ดีโลกกว้างใหญ่ บนถนนมีเราอยู่ใช่ไหม เปิดเป็นสายกว้างไกลทอดยาว นั่นขอบฟ้า อยู่ตรงหน้าให้เรามุ่งไป แต่งเติมแต้มด้วยความสดใส ด้วยรอยยิ้มมากมายของเธอ โอ้ มีดอกไม้ อยู่ตรงข้างทาง ชม แค่เราพร้อมเดินไปด้วยกัน สนุกเพลินๆก็เดินถึงจุดหมาย มีเธอเดินเดินเดินก้าวไป โอ้โอ้แค่เพียงสองเรานั้นมีรอยยิ้มก็คงเดินได้สบาย Smile, pass it on. Do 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 do. Oh, uh, do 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 do. ทุกทุกวันมันช่างมีความ สนุกสนุกกันไป ทุกๆเช้าเป็นเหมือนเช้าวันใหม่เธออยากให้โลกสดใสแค่ส่งรอยยิ้มให้กันชวนเธอร้องเป็นเพลงชวนเธอมานั่งดีดปุ๊กชวนเธอออกเดินทางเธอจะได้ลืมความทุกข์โลกใบนี้มีแต่ความสนุกอยากให้เธอมีความสุขเวลาที่เธอเดินไปเดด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  โอ้เดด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  โอ้เดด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  เดดเดด มีดอกไม้ อยู่ตรงข้างทางรอให้เราชื่นชม แค่เราพร้อมเดินไปด้วยกัน สนุกเพลินๆก็เดินถึงจุดหมาย มีเธอเดินเดินเดินก้าวไป โอ้โอ้แค่เพียงสองเรานั้นมีรอยยิ้มก็คงเดินได้สบาย Smile, pass it on สนุกเพลินๆก็เดินถึงจุดหมาย Yeah yeah มีเธอเดินเดินเดินก้าวไป แค่เพียงสองเรานั้นมีรอยยิ้มก็คงเดินได้สบาย Yeah. Smile, pass it on. Yeah, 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 yeah. Ooh, yeah, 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 yeah. Ooh, ooh.
ไปแล้วนะคะเพื่อนๆทุกคน บ๊ายบาย